ครับวันนี้จัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟเลี้ยวซิ่งของเราครับ สี่คันเลยครับวันนี้เอามาโชว์นะครับรีวิวของเรานะครับ จัดป้าย มอไซค์ครับ ไม่ซิ่งก็สายนะครับ ครอบครัวมันทุกเม็ดครับ ใจมันรักครับ ไฟผ่าหมากด้วยครับ จัดไปเบาๆครับวันนี้ครับ มีอะไรก็ทักมาได้นะครับ โทรมาก็ได้นะครับศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม เก้า สองนะครับ ทีมงานนะครับ สักนิดหนึ่งครับ วันนี้ดึกแล้วนะครับจัดไม่ได้ครับ
เปิดปิ๊งปิ๊งมา กันปิ๊งปิ๊งกันปะ
ขอสะกิดสักนิดหนึ่ง โอ้ พอพอ